สวัสดีครับทุกท่านวันนี้สวนเกษตรวันหยุดของเราก็จะมา อัปเดตนะครับในเรื่องของการทำฝรั่งแฟนซีนะครับว่า หลังจากที่ผมลงคลิปไปแล้วเนี่ยความคืบหน้ามี บางท่านได้สอบถามมาว่าความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับฝรั่งแฟนซีที่ผมทำไว้ตอนนี้นะครับก็มีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า กระถางนะฝรั่งแฟนซีในครั้งนี้ก็ทำยากกว่าครั้งก่อนๆที่ผมทำนะเนื่องจากว่า ช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมานะครับก็มีเพลี้ยแป้งระบาดแล้วก็ การตอนกิ่งก็ออกรากยากนะครับเสียบยอดก็มีปัญหาว่า แดดร้อนเกินไปนะครับก็ไม่ไม่ค่อยจะติดครับก็เลย ล่าช้าไปอีกนะครับ มาดูต้นแรกนะครับ ดูต้นแรกนะครับอันนี้กำลังจะแตกยอดนะครับ อันนี้ ต้นนี้นะครับผมใช้วิธีการ ทาบกิ่ง นะครับโดยวิธีการทาบกิ่งคือผมจะเอากิ่งตอนต้นนี้นะครับที่ผมตอนไว้แล้วเนี่ยลงกระถางไว้แล้วเนี่ยเอาไปทาบกับต้นที่ผมต้องการฝรั่งต้นนั้นออกมาทำฝรั่งแฟนซีนะครับตัวนี้ก็จะมีสองกิ่งแบบนี้นะครับ นะครับในการเลือกตอนกิ่งเราก็ตอนกิ่งที่ดูว่า เราจะ อยากได้ฝรั่งแฟนซีกี่สายพันธุ์นะครับอันนี้ผมมันก็มีสองกิ่งผมก็เลย เอามาทำเป็นสองสายพันธุ์นะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็น ถ้าดูใบเนี่ยนะครับจะเป็น หงเป่าซือนะครับตัวนี้นะครับซึ่งใบจะคล้ายกันมากนะครับแล้วแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นกิมจูแดงเบอร์หนึ่งตัวนี้ ก็เริ่มแตกยอดแตกอะไรนะครับ ต้นตอที่ผมใช้ก็คือต้นตอของฝรั่งอก ต้นตอของกิ่งตอนฝรั่งโอกินาวะนะครับตัวนี้ ครับ ก็ ตัวนี้ก็หนึ่งต้นสองสายพันธุ์นะครับ ตัวนี้นะครับต้นต่อมาก็มีอยู่ ต้นตอที่ผมใช้ก็เหมือนเดิมนะครับเป็นต้นตอของฝรั่งโอกินาวะเป็นกิ่งตอนนะครับ ตัวนี้จะเป็น นะครับก็ยังไม่แตกยอดดีพอสมควรครับ อันนี้เป็น กิมจูแดงเบอร์หนึ่งนะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหงเป่าซือนะครับที่ผมทำเนี่ยแล้วตัวเนี้ย ใบนะครับดูใบเนี่ยก็จะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวกิมจูแดงเบอร์ห้านะครับอันนี้ เป็นสามสายพันธุ์ที่เรียกว่าเป็นตระกูลของ กิมจูแดงนะครับซึ่งกิมจูแดงเบอร์ห้าผมได้สายพันธุ์มาจากท่านอาจารย์คันชิตนะครับ อาจารย์คันชิตบุญสนองนะครับ ต้นนี้ก็สามกิ่งนะครับสามกิ่งสามสายพันธุ์นะครับก็มีหงเป่าซือกิมจูแดงเบอร์ห้าแล้วก็กิมจูแดงเบอร์หนึ่งนะครับตัวนี้ ครับก็บนต้นตอของฝรั่งโอกินาวะเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าต้นนี้ ตอนที่ผมไปทาบนะครับผมก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับกว่าจะได้สามสายพันธุ์เนี่ย อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับการทาบเนี่ยก็สามารถใช้ทำฝรั่งแฟนซีได้นะครับ ครับ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้นะครับ เป็นกระถางที่สามในที่ผมให้ดูเนี่ยก็บนกิ่งตอนของฝรั่งโอกินาวะเหมือนเดิมนะครับผมใช้วิธีการทาบนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นฝรั่ง สายพันธุ์ พิจิตรหนึ่งนะครับตัวนี้ ใบจะคล้ายๆของเจินชวนนะครับแต่ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรเพราะว่าเจินชวนเนี่ยจะมีใบออกใบออกสีเทาๆนิดนึงนะครับตรงผิวใบเขาเนี่ยนะครับ เหมือนมีแป้งเคลือบใบนะครับของเจินชวนนะครับแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นฝรั่งเจินชวนนะครับ ตัวนี้ ใบนี่ท่านดูก็แทบไม่ต่างกันเลยนะครับแต่ว่า ถ้าตอนโตนี่ จะเห็นได้ชัดว่าใบของ ฝรั่งพิจิตรหนึ่งเนี่ยก็จะดูเขียวกว่าฝรั่งเจินชวนแล้วก็มีความเรียวยาวกว่าฝรั่งเจินชวนนะครับฝรั่งเจินชวนนี่ถ้านั่นถ้าโตๆเนี่ยเขาก็จะใบลักษณะนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็เริ่มจะแตกยอดแล้วนะครับฝรั่ง อันนี้ตัวนี้เจินชวนอันนี้ ฝรั่งพิจิตรหนึ่งนะครับ ต้นต่อมานะครับต้นต้นนี้ต้นนี้ที่ผมทำอยู่เนี่ยนะครับ ต้นต่อมานี่ จะเป็นฝรั่งที่เสียบยอดแล้วก็ตอนออกมานะครับอันนี้เป็นแผลเสียบยอดนะครับ แล้วก็ มีต้นนี้จะมีอยู่สามสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์แรกนะครับตัวนี้นะครับสายพันธุ์แรกเนี่ย ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นฝรั่งเฟิ่นหงมี่นะครับ ใบล่างๆอาจจะดูกลมๆนะครับไปไปดูใบ ใบ ยอดนะครับก็จะเริ่มเรียวเข้าไปแล้วนะครับตัวนี้ทีแรกผมก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นสายพันธุ์อื่นนะครับแต่ว่าผมก็ จำได้ว่าผมเอาเฟิ่นหงมี่มามาเสียบไว้นะครับแล้วก็ติดป้ายไว้ด้วยนะครับเวลาเฟิ่นหงมี่เขาโตมาเนี่ยแรกๆเนี่ยในการเสียบยอดแล้วก็แตกยอดออกมาเนี่ยนะครับเขาจะดูใบกลมๆแบบนี้นะครับแต่ว่าพอโตมาได้สักพักหนึ่งใบใบเขาก็จะเรียวยาวขึ้นนะครับ แล้ว ต่อมานะครับตัวนี้ก็จะเป็น ฝรั่ง ตัวนี้จะเป็นหงเป่าซือนะครับตัวนี้นะครับเป็นอีกเป็นอีกกิ่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้อันนี้รอยแผลเสียบยอดนะครับ อันนี้ เป็นหงเป่าซือรอยแผลที่ผมเสียบยอดไว้นะครับ สองสายพันธุ์แล้วนะครับตัวตัวนี้ต่อมานะครับ กิ่งนี้ครั้งแรกผมก็กะว่าจะจะทำสามสายพันธุ์เนี่ยแต่ว่าอีกอีกยอดหนึ่งเนี่ย เขาเสียบยอดไม่ติดนะครับก็เลยได้สองสายพันธุ์แล้วก็เหลือเหลือกิ่งไว้ส่วนหนึ่งนะครับผมก็เลยเอากิ่งเนี่ยไปทาบ กิ่งฝรั่ง กิมจูแดงเบอร์หนึ่งออกมานะครับตัวนี้ ครับซึ่ง ก็กำลังจะแตกตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งซึ่งปีนี้ก็มีปัญหาพอสมควรครับในเรื่องของ เพลี้ยแป้งเล่นงานครับก็เลยต้องริดใบริดอะไรออกนะครับตอนนี้เพลี้ยแป้งก็กินครับผมก็ ฉีดพวก น้ำหมักใบยาสูบอะไรพวกนี้นะครับผสมซันไลต์เนี่ยมันก็แดดร้อนก็เลยเหี่ยวหน่อยนะครับในช่วงที่ทาบออกมาเนี่ยก็เลยต้องเด็ดรีดใบออกมานะครับ ครับ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็มีอยู่สามสายพันธุ์นะครับ ครับก็ให้ทุกท่านได้ชมผลงานประมาณ สามสี่ กระถางนะครับครับ นะครับว่าผลงานฝรั่งแฟนซีเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะครับ ซึ่งในการทำฝรั่งแฟนซีนะครับถ้า ถ้าทำแล้วเนี่ย ฝรั่งไม่สวยหรือฝรั่งที่เอาไปแล้วเนี่ย ลูกค้าอาจจะไม่พอใจเนี่ยผมจะไม่ขายเด็ดขาดนะครับเนื่องเนื่องจากว่า นึกถึงใจเขาใจเรานะครับบางท่านที่สอบสอบถามมาว่าที่จองไว้ถึงไหนแล้วนะครับก็ ก็อยากจะมาให้ดูนะครับว่าบางครั้งก็ บางช่วงนี่มันจะทำลำบากนิดหนึ่งนะครับก็เลยต้องใช้เวลานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับที่เอามาลงให้ดูเนี่ย ก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับได้มีแรงบันดาลใจในการที่จะ ขยายพันธุ์ด้วยตนเองนะครับไม่ไม่ต้องซื้อนะครับก็คือถ้าถ้าใครต้องการแบบ พร้อมปลูกเลยนะครับก็ ก็สามารถทำให้ได้แต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยก็ใช้เวลาตอนกิ่งสองเดือนก็สามารถขายได้นะครับก็ประมาณ หกเจ็ด กระถางได้นะครับแต่ว่าปีนี้ ผมตอนในช่วงฤดูแล้งนะครับตอนช่วงปีนี้ก็ฝนไม่ค่อยดีนะครับก็เลยตอนกิ่งออกรากช้าแล้วก็ การเสียบยอดก็มีมีปัญหาด้วยนะครับว่าแดดร้อนเกินไปนี่ก็เสียบยอดติดลำบากเหมือนกันครับ ฝรั่ง สามสี่ กระถางเนี่ยนะครับถ้าเขาสมบูรณ์ดีถ้าท่านใดต้องการผมก็จะ แจ้งอีกทีหนึ่งนะครับว่าพร้อมที่จะขายแล้วนะครับ ผมก็เน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าถ้าท่านทำเองได้เนี่ยให้ทำเองนะเพราะว่าผมก็มั่นใจว่าหลายท่านที่เข้ามาดูเนี่ยมีฝรั่งสายพันธุ์ดีๆเนี่ยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำฝรั่งแฟนซีแบบไหนนะครับซึ่งในคลิปหน้านะครับผมจะมาพาทำฝรั่งแฟนซีอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งแบบเนี้ย มีอัตราการติดที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับ การทำฝรั่งแฟนซีในคลิปหน้าที่ผมจะพาทำเนี่ยนะครับ จะทำให้ท่านได้ฝรั่งแฟนซีแบบ ง่ายๆนะครับแล้วก็อัตราการติดนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับไม่ใช่วิธีการเสียบยอด หรือว่าแปะข้างอะไรต่างๆเหมือนที่ผมพาทำนะครับแต่เป็นวิธีวิธีการหนึ่งที่เราต้องมีต้นเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราต้องการเปลี่ยนยอดนะครับให้เป็นฝรั่งแฟนซีนะครับ ซึ่งเป็นฝรั่งสายพันธุ์ดีที่ เราซื้อมาแล้วก็ ต้องการเสียบยอดบางท่านอาจจะเสียบยอดยังไงก็ไม่ติดแปะข้างก็ไม่ติดทำไงก็แล้วนะครับแต่วิธีการนี้ที่ผมจะจะพาทำเนี่ยนะครับ ผมรับรองได้เลยว่า ติดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ท่านก็จะได้ฝรั่งแฟนซีสมใจนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้า เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ